สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม เอ็มสตรอม โออิชิบุฟเฟ่ คาชาย แชมพูล้างรถ
สวัสดีครับได้เวลาของข่าวนอกลู่นะครับนอกลู่ข่าวแรกเดินทางไปที่อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมครับ ไปดูการแข่งขันรถไถนะครับของอบต.คลองนกกระทุงครับ เอารถไถที่ใช้ในการเกษตรมาแข่งขันประลองฝีมือกันนะครับมีทั้งรถไถแบบติดสกีอย่างที่เห็นเนี่ยครับ ดวลกันตัวต่อตัวครับ เนี่ยครับดูว่าเครื่องใครจะแรงกว่ากัน และบางจังหวะครับ รถไถนั้นเครื่องแรงครับแต่ว่าเก้าอี้นั่งของคนขับนั้นไม่มั่นคงครับเก้าอี้นั้นไม่ไปแล้วคราวนี้ดูสิครับไปแต่รถไถไปต่อไม่ได้ครับก็แพ้คู่ต่อสู้ และนี่เป็นการแข่งขันรถไถวิ่งตามครับ ต้องประสานกันนะครับทั้งเครื่องยนต์และก็ฝีเท้าของคนขับ และดูนะครับคนไกลนั้นดูเหมือนว่าจะชนะครับคู่นี้ แต่ปรากฏว่าคนที่ใกล้ท่านผู้ชมครับเข้าโค้งก็แม่เฉียบขาดมากครับแล้วก็ดูครับฝีเท้านั้นเร็วจริงๆครับ ชนะไปอย่างสวยงาม และการแข่งขันประเภทรถไถวิ่งตามนั้นถ้าหากว่าเข้าโค้งไม่เก่งหรือว่าเครื่องแรงเกินไปแบบนี้ครับดูนะครับ ถึงจุดเลี้ยวแล้วเลี้ยวไม่ทันครับเครื่องแรงเหลือเกินแบบนี้ก็แพ้สิครับ นอกลู่ต่อมาเดินทางไปที่จังหวัดชัยภูมิครับท่านผู้การตำรวจชัยภูมิครับพลตำรวจตรีพินิจมณีรัตน์ ต้องการให้สามล้อของจังหวัดนั้นมีใบขับขี่ทุกคนครับก็รณรงค์นะครับ สามล้อยุคใหม่มีใบขับขี่ ติดสติ๊กเกอร์ครับให้ผู้โดยสารเห็นเลยว่าคนขับเหล่านี้ล้วนแต่มีใบขับขี่ครับขับปลอดภัยทั้งสิ้น หลังจากติดเสร็จสรรพแล้วครับผู้การอยากขับสามล้อบ้างครับ ดูครับแม่ท่าทางงกงกเงื่อนเงื่อนไม่ชำนาญครับชำนาญแต่งานตำรวจ เจ้าของสามล้อตัวจริงต้องอธิบายต้องสอนนะครับ และปรากฏว่าจังหวะไม่สัมพันธ์กันครับออกดูสิครับ แม่กระตุกแบบนี้ครับต้องขอโทษขอโพย หลังจากนั้นลองอีกทีครับ คราวนี้จับจังหวะได้ ส่งท้ายไปที่สวนสัตว์นครราชสีมาครับที่โคราชนะครับ ช่วงนี้อย่าว่าแต่คนนะครับที่ร้อนเหลือเกินครับสัตว์ในสวนสัตว์โคราชก็โอ้โหร้อนจนทนไม่ไหวเจ้าหน้าที่สวนสัตว์ครับกลัวว่าสัตว์บางอย่างนะครับถ้าหากว่าร้อนแล้วนี่จะป่วยเป็นโรคอย่างเสือโคร่งนี่ครับอารมณ์เสียอารมณ์ร้ายแล้วก็ป่วยเป็นโรคได้ง่ายครับ วิธีระบายความร้อนให้เสือก็ทำง่ายๆครับเอาโครงไก่เอาเนื้อนะครับชักรอกให้อยู่เหนือสระน้ำครับ พอเสือกระโจนมาคว้าเนื้อคว้าไก่ตกลงไปในน้ำก็ได้อาบน้ำไปในตัว เนี่ยครับ ทุกตัวก็สนุกสนานกับการได้โครงไก่ได้เนื้อแล้วก็ระบายความร้อนไปด้วย เนี่ยครับทำให้เสือได้อาบน้ำโดยที่ไม่เป็นอันตรายต่อคนอาบน้ำให้เสือ นอกจากนั้นครับ ยังมีเนื้อแช่แข็งครับเนี่ยครับ โยนลงไปในสระน้ำเสือลงว่ายน้ำแล้วก็กินเนื้อแช่แข็งครับเนี่ยครับ ได้บรรยากาศคล้ายๆรับประทานไอติมยังไงอย่างนั้นทีเดียว สำหรับหมีชอบความหวานชอบน้ำผึ้งชอบผลไม้ครับนี่ครับเอาผลไม้หลากชนิดแช่แข็ง เป็นผลไม้แช่แข็งครับเหมือนฟรุตสลัดแช่เย็นยังไงอย่างนั้นหมีมีความสุขมากครับได้รับประทานไอติมหน้าร้อน ช่วงนี้ไปเที่ยวสวนสัตว์นั้นต้องระวังสัตว์ร้ายอารมณ์ร้ายนะครับพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดี